สวัสดีครับ ผมแมน Beckman Manbeck ครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของกางเกงทรงของกางเกงของผู้ชายครับ จะพูดถึงทรงที่ยังคงนิยมใส่กันอยู่เนาะในปัจจุบันครับแล้วก็ยังคงหาซื้อกันได้อยู่สาเหตุที่ทำคลิปนี้เพราะว่าเวลาผมลงรูปใน ไอ จี เนาะมักจะมีแบบคอมเมนต์มาถามเสมอว่าเอ้ยกางเกงทรงนี้คือทรงอะไรแนะนำให้หน่อยอะไรเงี้ยควรใส่ทรงไหนดี วันนี้ก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปมัดรวมเลยเนาะหลายๆทรงหลาย ๆ แบบให้ทุกคนได้รู้จักกันเนาะแล้วก็เวลาเราไปซื้อเนี่ยเราจะได้สื่อสารกับทางพ่อค้าแม่ค้าเนาะหรือร้านค้าได้อย่างถูกต้องเพื่อที่จะได้ทรงที่แบบที่ตรงความต้องการของเรามากที่สุดครับโดยเฉพาะการซื้อออนไลน์เนาะบางทีดูจากรูปภาพอย่างเดียวเราอาจจะประเมินรูปทรงผิดก็ได้เนาะบางทีอาจจะมีความบิดเบี้ยวของภาพหรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้ดูคำบรรยายเนาะที่เป็นชื่อของกางเกงนั้นๆครับว่าเป็นทรงอะไรจะได้เข้าใจกันได้อย่างถูกต้องครับผมโอเควันนี้หลักๆก็จะพูดถึงกางเกงที่เป็นขายาวนะฮะเพราะว่าขาสั้นผมว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจเนาะเพราะว่าด้วยตัวรูปทรงของกางเกงขาสั้นครับอาจจะไม่ได้มีความหลากหลายเท่าขายาวเท่าไหร่เนาะซึ่งขายาวเนี่ยมันจะมีความหลากหลายมากกว่าครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำพูดคุยกันโอเคเดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากกางเกงที่มีรูปทรงที่เล็กที่สุดแล้วกันเนาะไปรูปทรงที่ใหญ่ที่สุดครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายเนาะว่าแต่ละทรงแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงเนาะเหมาะกับการแต่งตัวสไตล์แบบไหนแล้วก็เหมาะกับใครบ้างเนาะเผื่อเป็นแบบว่าไกด์นะฮะในการซื้อกางเกงจะได้เลือกที่เหมาะกับเราได้ดีที่สุดนะฮะโอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าฮะที่ทรงแรกครับผมผมว่าทรงนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนั่นก็คือทรง skinny ทรง skinny ก็ตามชื่อเลยเนาะมันเป็นกางเกงที่แบบรัดรูปแบบรัดผิวหนังของเราเลยบางทีบ้านเราก็จะอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าทรงแบบขาเดฟกันซะส่วนใหญ่เนาะทรง skinny เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้ายืดเนาะที่มันจะสามารถยืดได้มากกว่าผ้ากางเกงทั่วๆไปซึ่งมันก็จะทำให้เข้ากับสัดส่วนขาของเราได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็ยังสามารถเคลื่อนไหวได้เพราะว่ามันมีความยืดค่อนข้างสูงครับคนที่เหมาะกับทรงนี้ผมว่านะอาจจะต้องแบบมีรูปร่างขาที่ค่อนข้างเรียวเนาะแล้วก็สวยประมาณหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นกางเกงที่เน้นแบบรูปทรงค่อนข้างชัดเจนเลยฮะแล้วก็คนที่แต่งแนวนี้ส่วนใหญ่เนาะผมก็จะนึกถึงแบบชาวร็อกพังร็อก emo rock เคยฮิตมากๆเนาะแต่ช่วงหลังๆความนิยมก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปตามกระแสของแฟชั่นในยุคปัจจุบันครับใครที่ชอบทรงนี้อยู่แล้วหรืออยากไปลองใส่ก็ลองไปดูกันได้ครับผมโอเคเดี๋ยวทรงต่อมาฮะก็จะเพิ่มความกว้างของขาขึ้นมานิดนึงเนาะนั่นก็คือทรง slim ครับหรือที่เราเห็นแบบ slim fit กันตามร้านขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ย slim เนี่ยมันจะมีความเล็กแต่ก็ไม่ได้รัดเหมือน skinny จะมีความกว้างขึ้นมานิดนึงฮะซึ่งทรง slim เนี่ยผมว่าก็ยังเหมาะกับคนที่มีรูปร่างขาที่เพรียวเล็กแต่ว่ามันอาจจะให้ความเป็นทางการขึ้นมานิดนึงครับคือมันไม่ได้รัดขาจนมากเกินไปเนาะอาจจะเหมาะกับแบบกางเกงสแล็กที่เราใส่แบบไปเรียนไปทำงานกันปกติอะไรเงี้ยฮะเนาะซึ่งหลายๆคนก็ชอบทรง slim ผมว่าก็เป็นอีกทางเลือกนึงเนาะสำหรับคนที่ชอบใส่กางเกงตัวเล็กๆแต่ก็ไม่อยากรัดจนเกินไปทีนี้ฮะพอใหญ่ขึ้นมาจาก slim อีกนิดนึงเนี่ยอันนี้รูปทรงเขาจะไม่เหมือน skinny กับ slim และ skinny กับ slim อ่ะมันจะมีความเข้ารูปแต่อีกทรงนึงมันจะเป็นการเข้ารูปแต่ว่ามันจะเป็นการเข้ารูปแบบสามเหลี่ยม ลงมา คือข้างบนเนี่ยฮะมันจะกว้างช่วงสะโพกแล้วมันจะเล็กลงไปเรื่อยๆจนถึงปลายขา ทรงนี้เขาจะเรียกว่าทรง taper ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีรูปร่างขาที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ต้องการพรางให้มันดูเพรียวเนาะดูยาวดูสูงขึ้น มันจะเป็นสามเหลี่ยมลงมาเลยขากางเกงสองข้างไล่มาจากใหญ่แล้วก็ค่อยๆแคบลงแคบลงแคบลงไม่เหมือน skinny ที่มันจะรัดรูปไปเลยเนาะกับขาทรง taper เนี่ยภาษาไทยเขาก็จะเรียกกันว่าทรงกางเกงทรงขาสอบเรียก taper แบบหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเนาะถ้าบอกว่าขาสอบอาจจะมีแบบคนน่าจะพอเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดไปร้านค้าหรือซื้อออนไลน์หรือแบบภาษาอังกฤษเวลาเราแบบไปซื้อที่ต่างประเทศหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเนาะเขาจะใช้คำว่า taper โอเค ถัดมาจาก taper ฮะอันนี้ก็จะเป็นทรง straight เนาะ straight ก็คือทรงตรงขากระบอกเลยฮะซึ่งขากระบอกเนี่ยก็จะมีกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ก็แล้วแต่ร้านว่าจะเรียกว่ายังไงนะฮะแต่ว่ารูปทรงอ่ะมันจะเป็นทรงตรงลงมาเลยเนาะมันจะไม่เหมือน taper ที่แบบค่อยๆเล็กลงหรือแบบรัดรูปเท่า skinny เนาะ straight มันก็จะมีความหลวมขึ้นมาหน่อยด้วย ทรงนี้ผมว่าเป็นทรง basic เนาะพื้นฐานเลยคิดว่าทุกคนน่าจะใส่กันได้ เพราะว่ามันเป็นทรงตรงนะครับโดยเฉพาะใครที่มีรูปร่างขาที่แบบขาโก่งหรือขาแบบมีการคดอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถพรางได้เนาะถ้าเกิดไปใส่ skinny หรือว่าใส่พวก slim fit มันอาจจะเห็นรูปขาของเราชัดเจนไปนิดนึงเนาะใส่ทรง straight ก็จะดีกว่านะครับน้องมันจะช่วยพรางได้ ซึ่งทรง straight เนี่ยมันก็เป็นทรงที่เรียกได้ว่าคลาสสิกเนาะยอดนิยมแล้วก็หาซื้อได้น่าจะแทบทุกร้านเลยที่ขายเสื้อผ้าเนาะก็จะทำทรงนี้ออกมาโอเค ทีนี้จะมาใหญ่กว่า straight ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วจะเริ่มมีความใส่สบายมากขึ้นเนาะบางคนใส่ straight นะครับถ้าเกิดเป็นผ้าแบบผ้ากางเกงยีนที่มันหนาออนเยอะๆอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบอึดอัดเนาะหรือเดินอะไรอาจจะยังไม่สะดวกเท่าไหร่ อาจจะต้องขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเป็นทรง relax fit ครับผมหรือ relax นี่แหละตามชื่อเลยมันจะใหญ่ขึ้นมาจากขากระบอกอีกนิดนึงเนาะให้เราแบบว่ามีพื้นที่ระหว่างขากับกางเกงมากขึ้น มันก็จะสะดวกในการเคลื่อนไหวการเดินการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใครที่ชอบแบบการใส่เสื้อผ้าที่แบบเออสบายๆเนาะไม่ต้องรัดมาก แล้วก็ไม่ได้ดูใหญ่จนเกินไป Relax Pants ก็เป็น choice ที่ดีเลยครับผม ซึ่งขยับไปจาก Relax เนี่ยอันเนี้ยขาจะเริ่มกว้างขึ้นมาแล้ว จะเริ่มแบบมีความใหญ่ขึ้นมานิดนึง นั่นก็คือทรง loose ก็คือทรงแบบยังเป็นทรงตรงอยู่ แต่มันจะกว้างกว่า straight ขึ้นมาเท่าหนึ่งเลยเนาะซึ่งนึกภาพตามง่ายๆก็จะนึกถึงแบบคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยนะฮะเนาะมันกางเกงมันจะมีความหลวมๆประมาณนั้น ที่จะมีความคล่องตัวในการเล่นกีฬา extreme แบบนั้นได้ แล้วก็ใส่แฟชั่นก็ได้เนาะหรือช่วงนี้ผมว่าเอามาใส่ก็ยังโอเคนะสำหรับ loose pants เนาะมันก็จะมีความแบบหลวมๆสบายๆแต่มันก็ดูมีความแบบแฟชั่นเนาะมากกว่าทรง straight ทั่วๆไปฮะพอถัดมาก็จะมาเข้าสู่ baggy และที่มันเป็นกางเกงยอดฮิตของยุคนี้เนาะวัยรุ่นน่าจะใส่กันเยอะมากๆช่วงนี้ ซึ่ง baggy เนี่ยมันก็จะมีความใหญ่แบบใหญ่ไปเลยเนาะก็จะให้ลุคที่แบบ street เช่นกันครับน้องสำหรับ baggy อาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะเนาะผมน่าจะพูดถึงในคลิปก่อนๆหน้านี้ไปค่อนข้างเยอะแล้วโอเคเดี๋ยวจะมาพูดถึงเนาะว่าคนที่เหมาะกับกางเกงพวกทรงหลวมๆเนี่ยไล่มาตั้งแต่ loose pants wide pants baggy เนี่ยทรงแบบขากระบอกใหญ่เนี่ยเหมาะกับใครบ้างเนาะก็จะเหมาะกับคนที่รูปร่างสูงเนี่ยผมว่า ใส่รอดเลยทั้ง สาม แบบเนาะเพราะว่าพอใส่กางเกงขาใหญ่ครับถ้าเกิดเรามีรูปร่างที่แบบเล็กอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราดูตันขึ้นก็ได้ แต่มันก็มีวิธีแก้นะครับเราอาจจะใส่เสื้อที่มันแบบว่าเล็กลงหรืออาจจะใส่กางเกงให้เอวมันแบบว่ามีความสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็อาจจะเอาเสื้อเข้ากางเกงก็ได้ครับหรืออาจจะใส่เสื้อ crop อะไรเงี้ยเพื่อให้สัดส่วนของขาเราอะมันดูยาวขึ้นเนาะอันนี้สำหรับคนที่ตัวเล็กเนาะแล้วก็แบบไม่อยากรู้สึกว่าเอ้ยใส่แล้วดูเตี้ยดูตันจนเกินไปฮะเนาะอันนี้ก็จะเป็นทรงที่แบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะเซตที่ผมไล่มาทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือจะเป็นกางเกงขากระบอกหรือขาแบบขาตรงๆไม่ได้มีรูปร่างพิสดารเท่าไหร่เนาะต่อไปจะเข้าสู่ทรงกางเกงที่มีความแบบซับซ้อนของรูปทรงมากขึ้น จะมาพูดถึงทรงกางเกงทรงขาม้าเนาะหรือว่า flare pants ซึ่งทรง flare เนี่ยหรือทรงขาม้าก็จะมีหลายไซส์อีกเนาะมันจะมีแบบ flare ปกติก็คือเป็นขาม้าก็คือเข้ารูปมาแล้วก็จะมาบานตรงแบบช่วงเข่าลงมาฮะแล้วก็จนถึงช่วงปลายขา มันจะมี flare ธรรมดาเนาะขาม้าธรรมดาหรือจะแบบขาม้าที่มันใหญ่ขึ้นมาเขาก็เรียกกันแบบ extreme flare อะไรอย่างเงี้ยฮะขาก็จะบานขึ้นไปอีกอีกทรงหนึ่งที่คนจะสับสนกันมากๆเลย นั่นก็คือทรง bootcut bootcut เนี่ยมันก็จะมีความบานเหมือนกันแต่ว่าความบานมันจะบานแบบนิดเดียวครับบานไม่ได้เยอะมันบานแค่เพื่อให้แบบคนที่ใส่รองเท้าบูทนะครับใส่เข้าไปได้แบบสบายๆเนาะไม่ต้องแบบถกกางเกงยากเหมือนใส่แบบพวกทรงขา slim fit ก็ตามชื่อเลยเนาะ bootcut มันก็เพื่อแบบรองรับการใส่รองเท้าบูทใครที่ชอบแนวนี้อยู่แล้วผมว่าเหมาะทรง bootcut กับขาม้าปกติผมว่าน่าจะใส่ได้แทบทุกคนเนาะยกเว้นว่าไอ้ขาม้าที่มันบานเยอะๆอาจจะเหมาะกับคนที่มีรูปร่างค่อนข้างสูงหน่อยเนาะเพราะว่ามันจะคล้ายๆกับพวกทรง baggy แหละฮะที่มันอาจจะทำให้คนที่ตัวเล็กเนี่ยอาจจะดูตันไปได้เนาะด้วยความที่ขามันบาน พวกขาม้าก็จะประมาณนี้เนาะเอาแค่แบบหลักๆ main ๆแล้วก็ต่อไปครับทรงต่อไปกางเกงทรงบอลลูนซึ่งกางเกงทรงบอลลูนเนี่ยมันก็ตามชื่อเลยเนาะรูปร่างมันก็จะเหมือนบอลลูนนะครับลูกบอลลูนที่ลอยอยู่บนฟ้า ก็คือมันจะมีความพองๆป่องๆเนาะตรงช่วงกลางขาลงมาเนาะแล้วก็ช่วงปลายขาก็จะค่อยๆแคบลงฮะซึ่งทรงเนี้ยเราจะชินกับภาพของแฟชั่นในฝั่งแบบตะวันออกอย่างแบบญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยจะค่อนข้างนิยมเลย มันไม่ใช่ทรง standard ที่จะหาซื้อได้ง่ายเท่าทรงก่อนๆหน้านี้ฮะที่พูดมาทั้งหมดเนาะทรงบอลลูนในบ้านเราอาจจะยังไม่ได้ mass หรือยังไม่ได้ฮิตขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าส่วนตัวผมชอบนะเพราะว่ามันใส่ค่อนข้างสบายเลย แล้วก็รูปทรงเนี่ยมันมี shape ที่ไม่เหมือนกับกางเกงทรงอื่นๆ ก็การแต่งตัวจะคล้ายๆกับ baggy เลยเนาะเพราะว่าขามันมีความพองมีความใหญ่เนี่ยเราก็ต้อง balance เนาะเสื้อให้ดีให้มันไม่ยาวจนเกินไปสำหรับใครที่แบบกลัวแบบจะดูตัวเตี้ยอะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าอย่างผมเนี่ยที่แบบหลายๆคนเห็นเนาะผมก็จะชอบใส่กางเกงบอลลูนกับพวกเสื้อ oversize อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบสบายเนาะทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยผมจะค่อนข้างชอบมากๆเลยแล้วเดี๋ยวปีนี้แหละฮะเนาะช่วงต้นปีเนี่ยเดี๋ยวผมทำใกล้จะเสร็จแล้วหนึ่งในเสื้อผ้ากางเกงที่ผมทำเนี่ยมีทรงบอลลูนด้วยนะฮะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงแล้วกันเผื่อใครแบบไปกดติดตามไว้ก่อนเนาะโอเค เรื่องของทรงอ่ะจะค่อนข้างครบประมาณนึงแล้วทีเนี้ยมันจะมีประเภทที่แบบเหมือนเป็น option เสริมจากทรงต่างๆพวกนี้คือมันอยู่ในรูปทรงกางเกงที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยแหละเริ่มจากกางเกง cargo ก่อนละกัน ถ้ เรื่องของขนาดอ่ะมันก็เป็นได้ตั้งแต่ straight fit มันจะอยู่ในทรงแบบทรงขากระบอกตรงเนาะพวก cargo ซึ่งไอ้คำว่า cargo เนี่ยมันต่างกับกางเกงปกติทั่วไปไงเนาะมันไม่ได้ซับซ้อนมากฮะมันแค่มีกระเป๋าด้านข้างที่อยู่บริเวณแบบหัวเข่าอะครับเป็นกระเป๋าที่มีฝาเปิดปิดได้ก็เป็นกางเกงที่เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบใช้กางเกงที่มีฟังก์ชันในการใช้งานประมาณหนึ่งเนาะเพราะว่า cargo มันจะค่อนข้างฮิตในหมู่แบบอ่ะคนเดินป่านักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยที่แบบต้องพกนู่นพกนี่เนาะไว้ในกางเกง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นกางเกงแฟชั่นอีกประเภทหนึ่งเช่นกันเนาะเราอาจจะไม่ต้องพกของเยอะก็ได้แต่ว่าชอบรูปทรงมันอะไรเงี้ยก็หยิบมาจับมาใส่กันได้เนาะซึ่งนั่นแหละ cargo มันก็มีหลายทรงอย่างที่ผมบอกเลยตั้งแต่ straight จริงๆ slim ก็มีนะผมเห็นกางเกง cargo ที่แบบเป็นทรงเล็ก ๆ เลยก็มีนี่ก็ไปเลือกตามความเหมาะสมของเราเนาะความชอบมันใช้ทรงเดียวกับกางเกงที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ได้เลยเนาะแค่มันเพิ่มความแบบ adventure ขึ้นมานิดนึงเนาะมีกระเป๋าด้านข้างแล้วแบบเนื้อผ้าอาจจะดูมีความทนทานใส่สบายใส่แบบลุยๆได้ ซึ่งพอพูดถึงกางเกงที่แบบลุยๆทนทานกางเกงอีกประเภทหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือกางเกงประเภท workwear เนาะ workwear ก็คือกางเกงสำหรับคนงานสมัยก่อนอะไรเงี้ยที่เขาต้องทำงานแบบใช้แรงงานที่มันต้องมีความแบบสมบุกสมบันนิดนึงซึ่งกางเกง workwear จะมีเอกลักษณ์ที่มันเป็นฟังก์ชันของ workwear นั่นก็คือการเย็บที่มันมีความหนาแน่น แล้วก็แบบเพิ่มประสิทธิภาพเนาะในการใช้งานให้มันไม่ฉีกขาดง่าย ซึ่งที่เราเห็นกันบ่อยๆฮะแล้วก็ในช่วงหลังๆมาเนี้ยผมว่าก็เริ่มฮิตเหมือนกันเนาะนั่นก็คือการทำกางเกงเป็นแบบ double knee ครับซึ่ง double knee เนี่ยก็คือการเย็บช่วงหัวเข่าเนาะช่วงด้านหน้าของกางเกงครับเย็บขึ้นมาเอาผ้าอีกชิ้นหนึ่งมาแปะลงไปเนาะให้มันมีความหนาขึ้น ก็อย่างที่ผมบอกแหละมันเริ่มมาจากการแบบต้องการความทนทานในการใช้งานเนาะของแบบคนใช้แรงงานในยุคก่อนๆนะซึ่งตอนนี้มันก็กลับมาเป็นแฟชั่นเหมือนกันนะ workwear double knee อะไรเงี้ยผมเห็นหลาย ๆ แบรนด์เริ่มออกมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วและแล้วผมคิดว่าปีนี้น่าจะแบบเห็นคนใส่กันเยอะมากขึ้นเนาะซึ่ง workwear แบรนด์ดัง ๆ ก็อย่างที่เรารู้จักกันอะอย่าง Carhartt อย่างเงี้ยเนาะหรือแม้กระทั่งแบบ Dickies ที่แบบราคาจะจับต้องง่ายขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณนี้ฮะอ๋อแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ workwear เนี่ยนอกจากมีความ double knee แล้วมันจะมีไอสายข้างหลังครับที่ตรงกระเป๋าหลังเนาะเขาจะเรียกว่าสายใส่ค้อนหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออมันเป็นแฟชั่นเนาะมันก็คือไว้ใช้แบบใส่อุปกรณ์ช่างเนาะในสมัยก่อนอะไรประมาณนี้ฮะที่มันห้อยหยิบง่ายๆได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งละกัน workwear โอเค ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้ฮะเนาะทรงแล้วก็ประเภทของกางเกงต่างๆ ที่แบบในยุคปัจจุบันเนาะเรายังใส่กันอยู่นะฮะแต่ก็ยังมีสิ่งสำคัญนอกจากว่าเราจะรู้จักประเภทรูปทรงอะไรแล้วเนี่ยเราควรจะรู้ไซส์ของเราด้วยเนาะเรื่องแบบว่าเอวเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่เนาะความกว้างของกางเกงเท่าไหร่ ผมว่าอันเนี้ยสำคัญที่สุดเลยในการเลือกซื้อกางเกงต่อให้เรารู้ทรงอะแต่ว่าเราซื้อมาแล้วมันยาวเกินหรือมันกว้างเกินเลยมันก็ต้องเสียเวลาเอาไปทำทางที่ดีผมว่าเราควรจะอ่ะอย่างน้อยมีสายวัดใครที่ชอบซื้อเสื้อผ้าควรมีไว้เลยเนาะไว้วัดเนี่ยเสื้อกางเกงแบบทรงที่เราชอบอะไรเงี้ยครับเราจะได้เนาะเลือกซื้อได้ง่ายเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปลองที่ร้านครับเวลาซื้อออนไลน์เนี่ยเขาก็จะมี size chart บอกเนาะ S M L อกเท่าไหร่กางเกงเอวเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่มันจะได้ลดความผิดพลาดในการซื้อให้มันน้อยที่สุด แล้วก็นอกจากสัดส่วนของเราความกว้างความยาวของทรงกางเกงต่างๆเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งแล้วกันที่หลายๆคนอาจจะลืมคิดไปนั่นก็คือเรื่องของเนื้อผ้าเนาะเนื้อผ้าเนี่ยมันก็มีผลต่อการเลือกซื้อกางเกงกันบางทีเราใส่ทรง slim fit เราใส่ผ้าแบบ cotton ที่มันไม่ได้หนามากเลยแต่พอเรามาซื้อยีนนะครับไซส์เดียวกันทรงเดียวกัน แต่ว่า มันอาจจะใส่ไม่สบายเท่าผ้าที่มันบางกว่าเนาะอันนี้อาจจะต้องเผื่อไซส์เนาะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบกางเกงที่มันแบบว่าเออใส่แล้วเดินแล้วมันรัดแล้วมันเสียสีจนเกินไปนะฮะเรื่องเนื้อผ้าก็สำคัญก็เป็นอีกสองสิ่งที่อยากฝากไว้แล้วกันนะครับเนาะในการเลือกซื้อกางเกงครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่มาดูคลิปเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเนาะตอนนี้ใกล้จะหมื่น sub และใครที่แบบเข้ามาแล้วชอบดูคอนเทนต์ประมาณนี้เนาะอยากมาพูดคุยเรื่องแฟชั่นเรื่องเสื้อผ้าเรื่องรองเท้าการแต่งตัวไลฟ์สไตล์ของผู้ชายก็ฝากด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเนาะที่ติดตามกันมาเป็นยังไงวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ